สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอนุภาสิริดวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็พบกันในวันพุธที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 กลางสัปดาห์นะคะของสัปดาห์นี้กันแล้วค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตข่าวแรกนะคะ กับบลจ.กรุงศรีปาดหุ้น AP ออก 0.1724% เหลือถือ 4.8731% ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่าสำนักงานกลต.นะคะได้รายงานการจำหน่ายหุ้นของบริษัท AP Thailand จำกัดมหาชนหรือว่า AP ค่ะ โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีจำกัดซึ่งเป็นการจำหน่ายเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาค่ะจำนวนหลักทรัพย์ที่จำหน่ายคิดเป็น 0.1724% ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการส่งผลให้จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการจำหน่ายคิดเป็น 4.8731% ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการค่ะและมาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ BIG ซื้อหุ้นธุรกิจผู้จัดจำหน่ายกล้องถ่ายภาพพิคาซัสนายชาญเทียนกาญจนวงศ์ประธานกรรมการบริษัท BIG Camera จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า BIG ค่ะเปิดเผยว่าบริษัทได้รับอนุมัติจากที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 5/2563 นะคะซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะให้บริษัทเข้าซื้อหุ้นสามัญของบริษัทพิคาซัสจำกัดในอัตราส่วน100% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดจากผู้ถือหุ้นเดิมและบริษัทก็ได้ดำเนินการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงแก้ไขต่อหน่วยงานราชการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้บริษัทมีความประสงค์ที่จะขยายธุรกิจเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าประเภทกล้องถ่ายภาพอุปกรณ์ถ่ายภาพและนำเข้าเพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าประเภทกล้องถ่ายภาพอุปกรณ์ถ่ายภาพอีกทั้งยังให้บริการรับซ่อมกล้องถ่ายภาพอุปกรณ์ถ่ายภาพตลอดจนรับซื้อให้เช่าและขายกล้องถ่ายภาพและอุปกรณ์ถ่ายภาพมือสองด้วยเหตุนี้ค่ะบริษัทจึงเล็งเห็นโอกาสในการเข้าทำรายการดังกล่าวเพื่อส่งผลให้บริษัทสามารถที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืน ในเบื้องต้นบริษัทจะเข้าซื้อหุ้นของบริษัทพิคาซัสจำกัดนะคะในสัดส่วน100%ค่ะของจำนวนหุ้นทั้งหมดทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะคะ 10,000 บาทค่ะประกอบไปด้วยหุ้นสามัญ100 หุ้นมูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ100 บาทโดยแหล่งเงินทุนที่ใช้ก็จะมาจากเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทค่ะและเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ SAWAD ธนาคารออมสินร่วมทุนในบริษัทเงินทันใจจำกัดลุยธุรกิจสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกันค่ะ บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือ SAWAD ค่ะเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 11/2563 ซึ่งประชุมเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะได้มีมติอนุมัติในหลักการให้บริษัทเข้าทำธุรกรรมการร่วมลงทุนกับธนาคารออมสินในบริษัทเงินสดทันใจจำกัดหรือว่า FM ค่ะซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นในสัดส่วน100%เพื่อการดำเนินธุรกิจสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน โดยธนาคารออมสินนะคะประสงค์จะเข้าร่วมทุนในจำนวนไม่เกิน 1,500 ล้านบาทค่ะเป็นมูลค่าการจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนใน FM จำนวนไม่เกิน 1,305 แสนบาทค่ะ และมีมูลค่าการซื้อหุ้นสามัญเดิมใน FM จำนวนไม่เกิน 198 ล้าน9แสนบาท ในราคาหุ้นสามัญเพิ่มทุนละหุ้นสามัญเดิมหุ้นละ 306 บาทค่ะ และภายหลังจากการเข้าร่วมทุนนะคะ ธนาคารออมสินจะถือหุ้นใน FM ในสัดส่วนไม่เกินร้อยละ 49 ค่ะ และบริษัทก็จะถือหุ้นใน FM ในสัดส่วนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 49 ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของ FM ภายหลังการเพิ่มทุนค่ะ และนี่คือเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงในภาคเช้าวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามผ่านเว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังติดตามผ่านช่องทางอื่นๆของ HOONINSIDE นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงหมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ